ส่ำนี้เหรออ้น ส่ำนี้
อ๋อ ส่ำเสียม
เต็มคักคักอยู่ตำกกเขานะ
ตำกกเขา มันคือว่าเต็มตำเจ้า
กูอยู่คันแท้
ดูคุณยาย ไปเบิ่งปลาขวัญพะนะพี่น้อง ยาย มันมีปลาขวัญบ่ เอาเต้นสวดสวด มันเต้นสวดสวดไปไส เอาบกไป น้ำยังหาคู่ถัง เจ้าคือบ่เอามาปลา
กูสิคร้านลงนะ
เอาไปเบิ่งไอ้หยังสิคร้านลงอ่ะ
ต้องกูย่าน
ย่านหยัง ย่านปลาขวัญ <laughs> เอาคือบ่เอิ้น
อยู่หม่องกอไผ่
อยู่นั่นกอไผ่ติ
หลายคักอีหลีปลา เต้นสวดสวดอยู่
มื้ออื่นจังมาเอาติ
มันสิทันบ่ มันสิบ่มีจากอ่ะ
เดี๋ยวหาคู่ถัง
เออ
เอาคือ
เสียงหมูปลาเขาบัว บัวอยู่
อันคือเหี่ยแตกเหี่ยแตน
เหี่ยแตกเหี่ยแตน จะว่ามา มาเนี่ย
เออ
เอ้ย มาเบิ่ง
ไปเบิ่งหยังไกลปานนั้น
อยู่หม่องหั้นก็หลายคัก
อยู่ไส
คอหัวไหลรัวรัวอยู่ปลา
มื้ออื่นจะมาเอา
บ่แม่น
คือบ่เอาเนี่ย เทกะต่าหมากออกแล้วก็คือบ่เอาปลาใส่
โอ้ เหี่ยแตกเหี่ยแตน
เออ
หลายไปอีหลีปลานะ ส่ำนี้เหรออ้น ส่ำนี้
อ๋อ ส่ำเสียม
เต้นคักคักอยู่ตำกกเขานะ
ตำกกเขา มันคือว่าเต็มตำเจ้า
กูอยู่คันแท้สูงๆ หรอก กูว่าลงแม่กูแบบพอเบิ่งสิหรอก
พอเบิ่งสินะ คันมันตำกกเขา เอาตำมาสิ ก็เอากะต่าหมาก
บ่ หลายคัก หลายคัก ไปเอาเดี๋ยวนี้ได้เป็นหาบสองหาบ
เอาหยังหาบ
เอาไม้ค้านนี่ล่ะ
เอามื้ออื่นจังมาหาบ
มันทันบ่
เออ
คันแม่นเว้นก็นี่จังน้อยพาไปเอา
เอาสิ จะไปบอกมันจะฝ่าไป เดี๋ยวมื้ออื่นมา
ไปสูบน้ำใส่มันไป
เออ ไปสูบน้ำ เออ เดี๋ยวไปเอาเครื่อง
ไป ไปซะ แต่ว่าไปสูบน้ำใส่มันดีเด้ มาเหียตัวเขา
เหียตัว มันฮ้อนแดดติ
หลายคักอีหลีเด้
เออ บ่แน่นดอก มื้ออื่นมาเอา
เห็นไหมล่ะอ้น
มื้อนี้สิไปก่อน
อ้น มึงก็มาโซ่เบิ่งเขา
มื้อนี้พอแล้ว เก็บเห็ดเมียแล้ว ผมยินมองมองย้อนเก็บเห็ดนี่ล่ะเนี่ย